กุศลแชนแนลพากินเที่ยวอเมริกา สิ่งละอันพันละน้อยในอเมริกาวันนี้ เสนอในเรื่อง Texas Edition นะครับ Texas Edition คืออะไร ตอนนี้เราอยู่ในเท็กซัสนะครับ เราจะเห็นคำว่า Texas Edition อยู่บนรถบรรทุกกระบะนะ มันคืออะไรนะ ก็คือ ในอเมริกาเนี่ย โดยเฉพาะรัฐเท็กซัสเนี่ยเขาจะมีการนิยม รถกระบะขนาดใหญ่นะ คืออย่างในประเทศไทยเนี่ยพันสามพันซีซีนี่ จะเป็นรถกระบะที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะสี่ประตูสองประตูก็แล้วแต่นะครับ สามซีซีนี่ใหญ่ที่สุดแล้ว แต่ว่าในอเมริกาเท็กซัสนี่เขานิยม รถกระบะขนาดใหญ่กว่านะ ก็ก็เลยสร้างเป็น Texas Edition ขึ้นมานะฮะ ตรงนี้จะเห็นเป็นตัวอย่างนี่ก็คือเป็น Toyota Tacoma นะ ซึ่งเป็นตัวที่เล็กที่สุดของ Texas Edition นะคะ ก็เครื่องยนต์ประมาณ คิดว่าน่าจะเป็น สามพันห้าร้อย ขึ้นไปนะฮะ ไม่แน่ใจอาจจะเป็น สามพันห้าร้อย ขึ้นไปนะฮะ คือใหญ่กว่าในประเทศไทยเริ่มต้นตรงนี้นะ ในประเทศไทยอยู่ที่ สามพัน แต่ในอเมริกาเท็กซัสเนี่ย Texas Edition นี่ก็จะต้องเป็น สามพันห้าร้อย ขึ้นไปนะมีพ่วงท้ายทุกคันนะเนี่ยก็จะมีพ่วงท้ายเอาไว้นะ สำหรับลากสิ่งของลาก บ้านเคลื่อนที่ ลากอุปกรณ์นี่ มาดูกันนะ ตรงนี้เป็น จี เอ็ม ซี นะ จี เอ็ม ซี ขนาดใหญ่ ตรงนี้เครื่องยนต์ก็น่าจะเป็น ห้าพันเก้าร้อย เช่นเดียวกัน นี่นะ เป็น จี เอ็ม ซี นะมาพายส่องให้ดูกันใกล้ๆนะ นี่ก็ จี เอ็ม ซี ใหญ่กว่ากันนั้นอีกนะฮะ ใหญ่กว่ากันนั้นอีกนะฮะ จี เอ็ม ซี เป็นตระกูลของอเมริกาโดยตรงนะไม่ได้นำเข้านะฮะ ถ้าเป็นนำเข้าก็จะต้องอัปเกรดขึ้นมานะ เป็น Texas Edition อย่างเป็น Toyota ก็ Tacoma นะ แล้วก็มี Tundra Tundra นี่ไม่ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะ ก็จะเป็นขนาดใหญ่ที่สุดของ Toyota เครื่องยนต์ ห้าจุดเก้า เช่นเดียวกันนะครับ อ่า นี่ก็เป็น จี เอ็ม ซี เหมือนกัน สีขาวนะครับ จี เอ็ม ซี เช่นเดียวกันนะ เรามาส่องให้ดูนะ ขณะเดินเล่นก็พามาส่องให้ดู เพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กนั้น เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะ ให้พี่น้องได้ดูกันนะ ตรงนี้เป็น Chevrolet Colorado นะอันนี้อาจจะรุ่นเก่าหน่อยนึง นะเป็นโคโลราโดนี่เชฟโรเลตสไตล์กระบะก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะ แล้วพวกนี้จะเป็นสี่คูณสี่ทั้งหมดนะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะต้องใช้แรงเยอะ บางทีใช้ลากล้อเลื่อนด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็เป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Ford นี่มาดูบนท้องถนนข้างขวานี่ก็เป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Ford นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่บรรยากาศบนกลับมาดูตัวนี้เป็น Ford สามห้าศูนย์ Ford สามห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นหกล้อนะดูเฉพาะกระบะอย่างเดียวนี่ยาวหกเมตรเอ้ยยาวสองเมตรไปเลยนะฮะ ยังไม่รวมกระบะ ที่อยู่เป็นตอนนั่งนะตอนนั่งสี่ประตูนี่ใหญ่โตมโหฬารมาก มีพ่วงท้ายข้างบนมีเครื่องมือนะ หีบเครื่องมือพวกนี้รถช่างส่วนมากพวกมีอาชีพก่อสร้างจะใช้รุ่นนี้นะเพราะว่า บรรทุกได้เยอะแล้วก็ลากได้ด้วยเรียกว่า ถ้าเผื่อมีพ่วงด้วยนี่ก็ยาวมากกว่ารถสิบล้อหนึ่งคันนะฮะ ยาวมากนะครับ ดูกันดูด้านหน้า เนี่ย เอฟ สามห้าศูนย์ นะน่าเกรงขามมาก แต่รุ่นนี้มาใช้ในเมืองไทยไม่ได้นะฮะ เพราะอะไรเพราะมันยาว บนท้องถนน ทางหลวงเนี่ยพอได้ถ้าเข้าซอยจบเลยนะเข้าไม่ได้นะ เข้าไม่ได้แน่นอนถนนซอยเล็กๆลงไม่ได้ นะนี่ก็เป็นตัวอย่างของนิสสัน เป็นนิสสันไตรไททันนะไม่ใช่ไตรตันไททัน T I T O N นะ นะเครื่องยนต์แปดวาล์ว นะก็ ห้าจุดหก ลิตร นะเป็นตัวใหญ่ของ นิสสันเขานะ อันนี้ก็เป็นแรมนะนี่ถ่ายภาพ เบื้องสูงเป็นแรม นี่เป็นแรมพันห้าคำว่าแรมก็คือเป็นดอช ยี่ห้อดอชนั่นเองของอเมริกาโดยตรงดอชนี่สร้างของเล็กไม่เป็นนะก็สร้างของใหญ่อย่างเดียวดอช นี่เป็นรถแรม สองพันห้าร้อย ขนาดที่ใหญ่กว่าโฉมคล้ายๆกัน นะโฉมคล้ายๆกัน นี่เป็น Dodge Ram สองคันนะครับ นี่เป็นเชฟโรเลต นี่เป็นโคโลราโดรุ่นใหม่นะครับ ตัวที่ใหญ่กว่าก็เป็นซิลเวอราโด จะใหญ่กว่านี้อีกเครื่องยนต์ ห้าพันเก้าร้อย นี่ก็เป็นเชฟโรเลต โคโลราโดตัวใหม่นะนี่รุ่นใหม่ เห็นไหมแต่ละคันใหญ่โตมโหฬารกัน อยากจะได้นะ เอาไปใช้เมืองไทย แต่ว่าคิดว่าคงไม่มีปัญญา <laughs> เออ ใหญ่มาก โอเค นี่ด้านโฉมหน้านะครับ โฉมหน้าเชฟโคโลราโดรุ่นใหม่ นะครับ สวยมาก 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 ดูไปพร้อมกันท้องถนนตอนนี้ก็คือข้างขวานี่ก็จะเป็นฟอร์ดคล้ายๆเสียงต่าง
Um, probably not.
นะ
So
ดูสังเกตสีขาวๆข้างขวาเป็นรถบรรทุกอะไรดูซิดูซิดูให้ดีสังเกตสังเกตสังเกต โฟม ยาวมาก ปรากฏว่าเป็นรถลากนะฮะพ่วงลากเข้าไปมองดูเป็นรถ
I, I'm, I just heard about this yesterday, and so now
สิบล้อเลย รถ บรรทุกรถ เป็น
I'm scrambling to see what we can do.
ใหญ่ ไม่เป็นรถลาก สวัสดีครับ
Let me see. I'm gonna try.
ด้านขวาก็เป็น นะนี่คือบรรยากาศท้องถนนรถรถรถ นะ Texas Edition ก็คือรถบรรทุกขนาดที่ใหญ่กว่าเมืองไทย ในสไตล์เท็กซัสนั่นเอง ครับก็ต่อไปก็จะเสนอเกี่ยวกับเนี่ยฮะพี่ใหญ่ เดี๋ยวจะทำคลิปพี่ใหญ่มาให้ดู สนใจกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ นะก็คือบรรยากาศท้องถนนในอเมริกาจบไว้เพียงแค่นี้ครับ